มันก็เบิ่งมันเบิ่งเพิ่น
เอ้ยอ้อคือบ่จื่อเขา
โอ้ย
บ่เคยเห็นหน้ากันเลยบ่
เคยเห็นสมัยที่ว่าเขาเฮ็ดบุญนะ
งะกันน่ะ
เอาเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งหน้าพ่อน้องวินบ่หลายคนก็อยากเห็น
บ่เห็นนะ
ไปดี FC เดินหนารอโอ้ย
หลายคนก็อยากเห็นหน้าพ่อน้องวินบอกว่าถ่ายพ่อน้องวินให้เบิ่งแน่
เบิ่งบ่แม่อีห่าแม่
ซ้ำมาคับอีกแล้วนี่ก็ได้มาแต่ซื้อพี่น้องซื้อเพอซื้อตำ
แนมหนาเพิ่น
โอ้ยแม่
แล้วก็ตำนี่พี่น้องสองตำตำตีนไก่แล้วก็เพอแล้วก็ข้าวเปียกพี่น้อง
มันว่า
ถ้าเรากินข้าวเที่ยง
หากินหาอย่างหากินมันมาอยู่สองคนกับลูกมันว่าเออไอ้กินยังก็บ่
ยังเอาเครื่องปรุงมาเยอะเนี่ย
มันก็เป็นสูตรนี่แหละเป็นสูตรเป็นสูตรสามสูตร
จะกินบ่แม่เฟิร์น
แม่ได้กินกับเปียกเข้ามา
อีแม่เอาข้าวเปียกนะครับ
ไปทู่บ่มีอ่ะ
เอ้ามาสู่ลายมัน
โอ้ยในเรือนบ่มี
ต้องกินหา
ที่เสียเองก็ลงกัน
โอ้ยแม่เอ้ยตายไปละ
อีหยังวะลืมอีกแล้วลืมชื่อ
หาแต่อีตัว
เอ้ยขี้เหลาซั่วขี้เหลาพี่น้อง
สวาล่ะ
แม่น้องวินเฮ็ด
บ่จื้อพอดี
เต็ม
บ่จื้อพอดีแม่เอ้ยเห็นเป็นยังไงคนบ่ฮู้แล้วข่อยยังงงมาเอ้ามาส่งแม่
พอเดิมพอเดิมเพิ่นบ่ได้ปาแล้วปานนี้จมมาตกมาเอ้วคือบ่ถามกันขึ้นพวกนี้เป็นบ่มันจอยเด้มันเอาลูกนี่ล่ะหัวมันก็หนีมันเอาก็ไปกินได้ใหญ่ยังได้แม่มันว่า
เอียงวันนี้น้ำปลาบ่
ไป
เอาเปิดมาอีกนะ
เก็บไปละ
อืม
บ่พอดอก
ลายแต่กินบ่ได้เบิดมัน
โอ้อันนี้นะเที่ยวมาหลายๆนะนี่บ่อยู่เพิ่น
อ่ะจะเบิ่งมันนุ่งด้วยคือเดือดมาให้หนุ่งนี่
เนี่ยอยู่เพื่อนบ่มีหอดอันนี้เลยเหรอ
นี่ข่อยโทษ
บ่มีหอดซอสหอดอีหยังเลย
โทษไปแต่เฮิงเลยจะเบิ่งใหม่ไหนจะเบิ่งใหม่ไหน
เบิ่งแน่
ของเจ้าซ้ำหนึ่งของข่อยแหงนักกว่าหนึ่งไหนอย่างของเจ้าบ่ได้ครึ่งหนึ่งของข่อย ไปขนาด
ออกเอาไปเขียน
มาเลยออกมา FC แห่งมากเจ้าอยู่ดีเขากันปัญญังก็มือเบียบเบียบอยู่
บ่มีทิชชู่อีกเลย
เอาทิชชู่ซื้อมา
อันนี้จะกินข้าวซะก่อนน้องน้ำไหล
ล้างมือ
น้ำเลยไม่ได้กินข้าว
เอื่อยอ่อเห็ดเมื่อเบิ้งจ้องนะ
มันก็บ่ได้ให้มันกินสับอีเนียก็ได้กินเหล้าก็ได้
ลำบากนะแม่เนาะมือนึง
ที่เราก็บ่ได้ให้บ่ได้ให้
บ่ได้จื้อการเอิ้นเขาเอื้อยเอิ้นเสียเต้ก็เอื้อย
แต่เก่าไม่เซียว
เออเต้ก็แปลกก็เออนี่
เสี่ยวยังจะมาบ่ซื้อเสี่ยว
จ้า
เสี่ยวพัน
นี่นะเอากี่เหล่ามาสิได้ที่เสียมันกินก็บ่ให้กินแต่เรามาประกอบกันนั่นเอง
เสียงดังนะลูกข่อยสิตื่น
อันนี้ของอีแม่
นี่นี่แน่นี่แน่
ไปกินบ่ได้เบิดได้เอาออกเลยเด้อ
กินโดดกินมันเบิดเนาะ
ยังจะเลือกกระดอกออกไปกินกันมาอันนี้ถ้าก็บ่ได้มาพี่กายนี่
แม่นบ่
บ่บ่ได้บ่แขวนบ่เห็นเราอันไอ้
บ่มีน้ำตกเสื้อ
หลายปีแล้วนะ
เนี่ยเลยน้ำตก
แต่ว่าบ่จื้อเนาะบ่ตอนนั้นเราก็เนาะบ่ได้จอยบ่ได้อันนี้แน่นี่อี
มันถูกเรียกนี่แหละมันก็บ่มีไผหาให้กินทั้งที่มันว่าโอ้ยบ่ได้กินในยายังได้แม่มันว่าเอาแต่ลูกเออ
กับผู้ว่าเซียวก็เลยให้ขนมลูกเซียว3-4ถุงถ้าลูกว่าลูกเซียวก็สิคนให้ได้เท่าไหร่
แม่ขนุนในตู้เย็น
จนแม่บอกว่าไปเอามีให้มันในที่รู้ให้ลูกมันไม่รู้ว่ากินเพื่อจะเขาไปเอาแต่ก็ซ้อยอยู่
ขนมขนมคนไหนอ๋อ
ไก่ขนมสามห่อเขาก็บ่ฮู้ไป
โคตรเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เที่ยวเที่ยวโลกเที่ยว
เสี่ยวกันนะ
เซียวก็ถิ่มเลยนะเสียตัวนี้
มันก็แปลกไปเลยมันเอื้อยมันก็แน่เบิ่ง
เออเขาก็สิแปลว่าอีนี่เป็นบ้าบ่
ก็บ่ได้ก็บ่จื้อเองบ่
เออเขาก็บ่ทักเนาะมันก็บ่พานั่งอยู่ก็
พอโจบริมาแปลกแต่พอโจบริมามิดบริถามกัน กดที่พอถามกันเด้งคืออีเด้อ
ตอนนี้ยังใส่ได้อยู่บ่เนี่ย
ได้ได้
มามามาพี่น้อง
ได้ชื่อว่า
ไปเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มากินข้าวกัน
ไม่กินข้าวนี่
มากินถาม
ข้าวนั่นจนเหลือสาดคนผู้สิกิน ยายเอามาสิกินแต่น้องสามคนเนี่ยขนม
โอ้ลืมอีกแล้วเนาะลืมหยิบกะปิอีกแล้ว
ขอน้องวินเพิ่นอ้ายกล้อง
ดี
เอฟซีกับวานารอกับอ้ายกล้อง
กะปิเบียด
บ่ต้องก็ได้ นี่มีดอันนี้
น้ำเข้มแห้งเลยอะไรอย่าง
เฮ็ดบ่อาซีจนเอียงวะจนลุกไปยิบซอยความผัวข่อยเรื่องมันมาซอย
เฮ้ยมากินเลยมาเที่ยวยังอีกก่อนจะไปยิ้มใหม่มากิน
เดี๋ยวเจ้าบริกี้กินเหล้าเจ้ว่ามันก้อยกินเหล้ามันก็ถามว่าใช่ละแม่บอกวินคุยมันก้อยกินเหล้าเจ้
หัวโกยเนี่ยเต็งข่อย
คันบ่ซื้อมาแต่บ้าน
มาก็ช่วยไปได้ก็โจมมา
อันนี้แซ่บเด้อกะปิอันนี้กะปิเบียด
ปีหน้ามันนี่แซ่บได้กินกับเนาะ
แม่บ่จักก็บ่กินกับเขา
อีแม่
บ่จักว่าอี
มันคือเป็นมันคือแบบว่า
อีแม่เอาเขา
แม่มานั่งที่ว่า
อีแม่เอาเขาตัว
ยังขึ้นมา
เอาออกมันลายคนกินบ่ได้เบิดเด้อ
เอา
ใส่ตู้เย็นแล้ว
กินหนูนะแม่เบิดนะจะเสื้อข่อย
บ่ได้เบิดดอก
เนี่ยมาจ้ำกินแล้วมาค้าง
ยับเข้ามา
กินบ่ได้เบิด
เดี๋ยวยับมานั่งที่แม่
เขาบ่ได้เราก็สิกล้วยบาดนี้มันสิตื่นนี่กินน้ำกล้วยน้ำ
ใช้ตำตีนนี่ให้บอกมันคือเป็นยังไงเนาะมันแบบว่า
ตำกินละเอามาได้นะ
เราเฮาจังซี่แล้วเนาะ คือแบบเฮาสิมาตำเอง เฮ้ย อยากตำ
เดี๋ยวเอาตำหมี่เนาะ
ซื้อตำตีนน่ะว่าอยากได้ตำหมี่ จะเบิ่งใหม่อะ สี จะเบิ่งใหม่
ไปซื้ออีก
เราให้ไปซื้ออีกไปแหละ
แม่แล้วก็มีว่าเราเขินกล้อง เรา
ข่อยบอกแล้วว่า
แล้วก็ลูกเขาไม่เท่เลย
ข่อยบอกแล้วว่าของเจ้าบ่ได้ครึ่งหนึ่งของข่อย ไปเชื่อข่อยเนี่ย งาแล้วขี้เหล้าลงหอยเสียว จะเป็นสารแม่เอ้ย แม่เอ้ย อ๋อ จะมาเป็น
สาร คุณดู
มันจืดเสียว
มันถามไง แต่ว่ามันจะก้อยขี้เหล้า มันก็สิว่าแล้วก้อยมาก ไม่ก็จะกินสิว่าแล้ว
สิว่าที่ก้อยมากคือหอยกินเนาะ
เองก็ว่าเพิ่นก้อยบ่ทันได้แล้วบ่ เราหา
เขาสิว่าเพิ่นสิคุยเลยเนาะ แบบโอ้ย
เขาก็ว่าเฮายิงคุยได้ นี่ขนาดเราบ่ทันด้วยนะ เขาสิว่าที่
เลขกันยังบ่ได้ถือซ้ำ
เขาสิบ่ว่าเฮาลักตังบ่
ขนาดเลขกันยังบ่ได้ถือ
ย่านอยู่ได้ในใจบอกไม่ได้เจอ พอก็ได้ไหมเด้อ ไปรอมันเจอหมดแล้ว มันมากลับมา มันมาตามมา พอแล้วคือไปรออยู่แล้วเลือดไอ้ยิ้ว ข่อยก็เลยแปลกใจว่า แล้วก็จอดรถอยู่หั้น ข่อยเราก็มา โอ้ย ตายแล้ว
มันสิมันย่างออกไปแล้วตามทางถนนพุ้น เพื่อนมาพุ้นทางเอาไว้บ้านนาตาพุ้น
เขาสิย่างไปหาเว้าแล้วตามแต่ละเฮือน
บ่เว้าดอก
ตายเลย
ตาย อ๋อ ตายแล้ว
เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาบัดนี้
ไปตลาดมื้ออื่นก็บอกมัน เฮ้ย เฮาบ่จื่อโตเด้อ
เฮาบ่จื่อโตเด้อ เฮ้ย ว่าจั่งซี้
มื้ออื่นมันก็ลุกอุ้มลูกมาลงตลาด
บอก เออ มื้ออื่นพอ
เห็นกันอยู่ใกล้ๆกับห้องเชิญ เฮ้ย เสี่ยว เสี่ยว เอ็งบ่จื่อโต เฮ้ย บ่จื่อโต บ้านต้องบ่ได้กินขี้เหล้ามาซ้ำ
เดี๋ยวว่า
เจ้าสิเห็นเมียบักน้อยมันสิอ้อมลูกมันมาใส่ประเภท น้อยเลยนะ เอาน้องมาขาว
บ่ เอา แล้วก็ได้ลูกน้อยบ่ แต่หัวเนาะ
มันก็แซ่บนะ
เป็นน้ำ เจ้ศรีแหละ
แล้วก็กับมือ อันนี้คือว่าไก่แบบ
เป็นน้ำเจ้ศรีแหละ เพิ่นบอกข่อยว่า คันเฮาด้วยเฮาต้องยิงบ่ หรือว่าจะได้นะ ข่อยก็เลยซ้อมไปเลยเบิ่ง <laughs> ซ้อมก็ซ้อมกับเสียเพลงแฮงโพด
ซ้อมรวย
ซ้อมแฮงโพด
ซ้อมรวยจนบ่เว้าน้ำเสี่ยว
มันโทรหาผัวมันเลยแหละบัดนี้
ไป
ว่าแล้วเว้ย เสี่ยวจะเอิ้นข่อยเอื้อยมันสิว่าแล้ว
เดี๋ยวเจ้าเอิ้นข่อยเอื้อย ก้อยกินเหล้ามากกับไปข่อยกินเฮ้ย เสี่ยวเจ้า
แปลกแต่เพิ่นบ่ถามก็แต่หึพวกนี้
ไปกันนางงานนางคุยกับแม่เจ้ แม่ถามว่า เออ จะได้มาจะได้บ่ได้ถาม ยังบ่ได้เบ้าเลยนะ แบบ
แต่พี่เด้อเอื้อยปากไม่ได้มา
แม่ย่าก็บ่บอก
เอ้า ก็ว่าบ่จื่อกัน
หยิบปลามาให้เขาแล้วบอกว่า เรื่องนี้เด้อป้า แล้วกันนี้เด้อหมูหยอง
ผัวก็บ่ได้บอกเด้ ผัวก็ช่วยอยู่
เดี๋ยว ตอนที่ข่อยมาเพิ่นก็บ่ได้ถามมา เออ ยิวมันเฮ็ดงานอยู่ไสนี่ เป็นจะได้ยังก็บ่ได้เว้า
เขาถามกันแล้ว
บอกเออ คนว่าผมบ่อยู่เนาะ
เขาถามกันแล้ว เออ เว้ย บ่ละก่อนละเงินไผตัวจะให้ไผก็บ่ว่าเพิ่นก็ได้
เอาเป็นเสี่ยวกับไฮไลท์หวานเลยเนาะ
โอ้ยก็ให้ได้ก็นั่นแหละ
คือหน้าคือตาเนาะคนกับพ่อหน้าพ่อตาอยู่
โดนมามันจอย
เออเพราะว่าเฮากับอีตัวน่ะจะบวนว่าน้องคือจอยหน่อยเนี่ยเนาะแล้วก็ทักกันว่าจะอ้วนเนาะมารอบนี้แล้วก็ยังบอกได้เลยว่าเออจักอ้วนอีแห้งข่อยแม่กะปีได้
เจ้าว่าอ้วนบ่
อืม
เจ้าเลยบ่เว้านำ
สงสัยเกลียด
เออเครียด
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวทางหนึ่งเงินท่วงว่าอยู่นั่นว่าอ้วนละเครียด
เครียดเลย
บ่พอใจก็เลยตีลืม
เนี่ย
บ่เป็นหยังเจอกันอยู่ตลาด
เออเออเจอตลาดทักกันไหมเนาะ
ทักกัน อืม
ย่าว่าเนี่ยก็โอ้โหได้จือตัวบ่ได้ว่ะ
อืม
ตัวจอยลงก่อนที่ว่าอ้วนพี่ดีงามก็บ่แน่บ่คือบ่สิบ่หรือว่าจะได้
มันก็บอกว่าข่อยยังมัน
บ่แม่น
ต้องบอกแน่อะไรวะ
บอกว่าโอ้ยแต่ก่อนโตคืองามเฮาเจอก็โตหมู่บ้านโตขี้ร้ายเฮาบ่จือโต
โอ้บ่ได้เสียวบ่คุยเลยเนี่ยนะ
เอ้ยเฮาบ่ตื้อโตอันเฮามาปีนั้นโตสิหลายโตว่าสิมาส่วนโตสมาหยอดเฮ้ย
เสี่ยวคิดคือบ่มาหาจ้ะ
มื้ออื่น
ว่าแล้วเชียร์ผิด
แต่อย่าหัวนะโอ้ยตายได้เป็นน้ำอาซีเนี่ยมาสอบไม่ได้เพิ่นว่า
สอบบ่เว้านำคน
สอบมาเบาๆน้ำข้นว่าอย่าสิเฮ็ดไว้อย่าสิทักไปเด้อได้
มันภาษาอุ้มลูกมาตากแดด
ตากแดดตากหน้าโอ้ยอาจิกเลยไก่ไก่
เนาะ
ถ้ารุ่นแล้วเพิ่นสิบ่ได้เว้านำคนหรือเขาจะบ่เว้านำเพิ่น
เดียวกันเป็นเฮากับซึกแบบจะได้หน่อยๆ
ถ้าเป็นเฮาเผากัดต้องให้กินขี้เหล้าก่อน
เราก็กินตามแต่บ่กินจักนี่โอ้เหลือเกิน
ว่ารอบ
ว่า
ตาจะมาจากตากบาดเดียว
ว่าก็บ่บอก
ว่าสิบอกยังผัวกัน
ว่าว่ามันเกิดอะไรก่อนแต่เพื่อเจียวเลย
เพิ่นสิถือเลขแล้วมัน
ไม่ยอมมารอบก่อนคือจังหวัดเชียวเจียว
ว่ากันสิ
มารอบนี้บอกว่าเอิ้นผู้เอื้อย
เบิ่งแม่ก็ว่าจะไหน
เอื้อยเด้อเอื้อย
แม่ก็บ่บอก
สิบอกเองว่ามันก็เอื้อย
บ่ได้กินดอก
เดี๋ยวก็แน่อยู่มันโจมบัดนี้มามันก็เบิ่งมันบ่ได้ตามมันเสีย
ป้าพ่อหรอวะแย่อยู่เด้อป้าเมื่อกินได้ไง
เอ้ยมันก็เป็นโอ้ยจะมาเอิ้นกันเอื้อยขึ้นอยู่ในใจ
แหม่พอไปหอดแล้วซักมาใหญ่เฮียนั่นจะไปทางไหน
ความเป็นที่ว่าว่า
แต่ไปส่งเขาก็ยังว่าเอื้อยเอื้อนจะได้ไหน
นี่น่าเสียเองเลยกันเอื้อย
โอ้ มีแต่ว่า
มีเสี่ยวหลายคนเด้ จำบ่ได้อีก
มันสิบอกผัวมันแล้ว เสี่ยวจะเอิ้นข่อยเอื้อยเลย มันสิว่าแล้ว เป็นหยังสิบอกข่อยแก่ขนาดนั้นบ่เอ้ย มันสิบอกผัวมันแล้ว
เอาอยากแกงให้มันเลย
มันสิบอกผัวมัน มาสุดีมันเอิ้นข่อยเอื้อยสิว่า
บอกว่า เอื้อยเทื่อจะไปทางไหน เดี๋ยวทางไหนทางนั้นทางนี้มา เอ้า แล้วว่าจะออกเมือจะสิจื่อทางเมืออยู่บ่ โอ้ ข้อยจื่อได้อยู่ดอก อาจจะเมือจะขี่ตรงทางนี้เด้อ เดินบอก อ๋อ เออ ได้ ได้ ได้
ยังเอิ้นเขาเอื้อย
เขาก็บ่ได้ท่วงเลย ถ้าว่าตัวคือเออ เออ เดี๋ยวเอื้อยอย่างนี้บ่ได้ว่าหรอก
มีแต่ว่า มีแต่บอก เออ ดอกลูก มีแต่ว่าลูกเล่าเนาะว่า มีแต่ยังเอิ้นว่า เออ กอดแอวแม่ได้ลูก ยังบอกลูกนี่ตัว กอดแม่
แต่ที่เมื่อคืนเราก็บอกกอดแอวลูกแม่น่ะ
บ่ ข่อยหมอดูแล้วว่า จับแอวแม่ก็ได้ จักหน่อยโดนเมีย มีแต่ว่าหมอเอิ้นลากอดแอวใหญ่เดี๋ยวได้จักหน่อยตก
สิบอกผัวมันแหละ มันสิว่าแล้ว เสี่ยวจะเอิ้นข่อยเอื้อยเด้อ เสี่ยวจะเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นแก่บ่ มันสิว่าแล้ว เพิ่นเอิ้นข่อย
เฒ่าก็มันบ่
บ่ ก็อยากเล่าคือสิคิดว่า
กูต้องมา
มาดอกนี่คือบ่ทักบ่ทายกันเนาะ คนเฮาเนาะ แต่ว่าคนมันเคย เขาก็เคยคุยอีเนาะแม่เนาะ
มื้ออื่นเห็น
มา มา มารอบหน้าเขาจังว่าใหม่ อื้อ
มื้ออื่นเห็นก็มันอุ้มลูกมัน
โอ้ย เอ้ย จังโทรมา
อันนี้ตำอีหยัง
บ่ต้องรออันนั้นหรอก
ตำรวม
มื้อเช้าไปตลาดเจอก็แก่โตใหม่
ตำรวมเลย
เคลียร์กันบ่ติ
บ้านเฮา
กุ้งยังมันตัวน้อย
บ้านเฮามันได้ส่ำนี้ละออด
เอานี่ขึ้นมากินให้กัน เอาแกงเห็ดเผาะลูก
อิ่มเลยนะ เจ้าข้าแต่
แกงเห็ดเผาะเนี่ย ท้องเสียกินแกงเห็ดเผาะ
มา เห็ดชีแล้วท้องเสียเต็มเขาได้กิน อยู่หม่องไหนก็สิตามไป
ได้
กินข้าว กิน
โอเค โอเค
ไป ไป เดี๋ยวข่อยตามไปกับเจสี เฮาไปเด้อ เฮาไปแข่ง จะสิแข่งห้างใดก่อน
นอนตะแคงหรือสินอนตะหงาย
ไปหงายที่ปะงาง
หงายหลัง
สูสี
ตัวเจียวก็แซ่บไปเถอะ
บัดมาดอบหนาเนาะ บอกความขี้หายเนาะ จื่อเจสีบ่ได้ ไปเจอ
เออ เจสีเลยอยู่
ยังกะปิยังเนี่ยเนาะ
กะปิอันนั้น
ให้อยู่ เอิ้น
มันบ่แซ่บบ่วะ อ้าว เฮามักแห้งกะปิอันนั้น กิน
ปีมักแห้งกะปิเนี่ย
อยู่ทางพุ่นตะวันเขากินกะปินั่นแหละ
แม่จุดกินกับข้าวมันบ่มีหยังกิน ไข่เปิดออกมา ย่านมันบ่แม่นข้าวดอก ย่านเบื่อไปว่ะ
แม่กินกับข้าวนะ อยากกิน
คันข้ามไปไทยก็เอาไปฝากพี่น้องตลอด
แม่น กะปินี่เขามักกินนะ ปียังมัก
เขาอยู่ไทยเขากินแบบนี้บ่ กะปินี่
กะปินี่เขาก็กิน นี่นะ กินนำกันนี่
บ้านไม่เคย เขาเจ้ามากิน ไปฝากเราจะหาพวกกระปุก เอากินได้
เข้าละ
เข้าแต่ว่า
คือเขาตีด้วยยังชอบ
กินข้าวสำต้ม
เมื่อนี่ต้องได้ไปฉีดยาบำรุงแหละ
เขา
พาวันเกิดอำมาลามามันบ่อยากกินข้าว
จังได๋เมื่อบ้านมาเพราะว่าโอ้ยบ้านย่ามาจะมาจ่อย
มันเป็นช่วงในกินข้าวนะ
เดี๋ยวเบิ่งข่อยตีมาบ้านยางยังกิน
เขาก็ยังไปฉีดวิตามินคือกัน ไว้สิฉีดแล้วก็ลงมา
ซอยได้ข่อย
บ่
บัดเข้าเลย ข่อยฉีดวิตามินประจำนะ
เขานั้นอด ข้าวแลงก็บ่กิน อ้วนเอาอ้วนเอา
ข่อยแฮงอ้วนแฮงอ้วน
มันเป็นน้ำเนื้อ เกิดมามันยังแบบหัวอยู่
เฮ็ดข้าวปุ้นยังเอาไปให้
เป็นยังดับ
เอ้ย เอาข้าวปุ้นมาให้ โอ้ เอ้ย ข้าวปุ้นก็ว่า เฮ้ย ตกไปมื้อว่านี่เฮาจื่อโตบ่ได้เนาะ
บ่แม่น ไปมื้อเอาข้าวปุ้นไปให้
พี่น้องก็ภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละจ้า ตามคลิปหน้ากันเด้อ
มันหันอันนั้นเมื่อเช้าบอกแล้ว